โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ
โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพวกเราสามคนนะคะอยู่บ้านนะคะ ทุกคนแล้วทำกับข้าวกันค่ะ เมนูวันนี้นะคะ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆแต่บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คือชอบกินกันมากๆ ยิ่งคนที่แบบไม่ค่อยมีฟันไม่ค่อยมีเขี้ยวแล้วนะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้คือถูกปากแน่นอนนะคะ มาดูใกล้ๆก่อนเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเผือกนะคะ ทุกคนบ้านน้องแพทจะเรียกว่าคือกอลา ถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะ ก็คือเผือกฝรั่งนะคะ แต่ถ้าเป็น ชื่อจริงๆเลยน้องแพทก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะคะเผื่อมีคนรู้คอมเมนต์มาบอกน้องแพทได้นะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยจ้ะทุกคนใบจะใหญ่กว่าเผือกทั่วไปนะคะ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บนะคะ มาดูที่เมนูต่อเลยค่ะ ด้วยความที่เมนูนะคะโดนลมนิดนึงหน้าตาแห้งไปหน่อยนะคะ ทุกคนนะ อันนี้คือแกง แหน่แหน่อะไรแหน่อะไร
เมโกลา
ไม่ใช่ คือกอลานะคะ ทุกคนล้อเล่นฟีฟ่านะคะ
โกลา
นี่จะเป็นคือกอลานะคะ น้องแพทจะใส่อ่าคือกอลานะคะ ใส่ปลาแห้ง ใส่อ่าต้นหอมนะคะ แล้วก็มีมะขามด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ พริกผงนัวเกลือนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะของโปรดน้องแพทนะคะ คือน้ำพริกปลากระป๋องค่ะทุกคน อันนี้คือยำกินสดๆเลยนะคะ ไม่ได้ใส่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ใส่ขมิ้นนะยำกินสดๆแบบว่ายำแบบนี้คือเป็นน้ำพริกได้เลย แล้วก็ถ้าใครอยากกินแบบอ่าหอมๆนะคะ ก็สามารถเอาไปคั่วได้เลยนะคะ จะอร่อยมากขึ้นค่ะ ส่วนนี่ก็จะเป็นกับแกล้มของน้ำพริกนะคะ นั่นก็คือผักชีค่ะ เมนูวันนี้ก็พร้อมทานแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวนาค่ะ ใส่ในอ่าถาดแบบนี้เลยนะคะ บ้านเรียกว่าเซอร์บีจ้ะทุกคน มาจ้ะมีใครสนใจมากินข้าวด้วยกันไหมคะ อร่อยนะเนี่ย <laughs> มาจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน